เรามาดูค้างคาวกระสอบ สองกระสอบครับ
ข่าวมาตอบ
นี่ค้างคาวตัวน้อยอีกตัวนึง
นี่
อืม
กำลังกินเลยเห็นไหมค้างคาว
กำลังกินเลย นู่น
อร่อยไหมบอกป้าดิอร่อยไหมมามาใกล้ๆดิ
อร่อย
มาพูดว่าให้ป้าดูดิมาพูดใกล้ๆอร่อยครับสิลูก
อร่อย อร่อยครับ
แซ่บ
หวาน เราอยากเอาลูกในแดด
ลูกเด็ด
ลูกในแดด ก็มันอร่อยแซ่บ
เงี้ย
แซ่บ
ดีนะค้างคาวอีกตัวนึงมันไปโรงเรียนอ่ะ
พอแล้วลูก
อันนี้ค้างคาวตัวนี้ขนาดไปถอนฟันมานะ
เงี้ยว
ให้ป้าดูดิ
เต็มแล้วเหรอ โอ้โห
เห็น
อะไรวะค้างคาวอะไรมีกระเป๋าด้วย
แล้วแม่เอาไปซักอย่างนั้นเลย
ฟันหนูหมุนไม่ได้หนูต้องฟันให้มันเยอะ ถ้าเช้ามันกินไม่ได้
ต้นอื่นก็มีเพื่อเอ๊ะเนี่ยเนี่ยเอ๊ะ
เธอให้หน่อย
ไล่เขาเราเก็บนะคะ